เคยใช้อยู่ เขาเคยมาซื้อหมื่น
อู้
หมื่นสองผมก็ขายไม่ได้
ครับ
มันสมบูรณ์สมบูรณ์มากนะ
ครับ
นะผมได้มาพ่อได้มาแต่สมัย ไหนแล้วไม่รู้ก็
ลาเล่
สองอันเนี่ย
ยี่ห้อลาเล่ใช่ไหมครับ
ลาเล่ฮะลาเล่เห็นไหม
อืม
ดูดูกุญแจคอเห็นไหมครับ มันจะอยู่ในคอล็อกขึ้นเหมือนกับมัมเบอร์พวกนี้ล็อกขึ้นในตัว นะกุญแจ นะสังเกตตัวนั้นดูเบรกครับ
มีสปริง
เบรกมันจะเป็น
อ๋อ เบรกตรงนี้
เหล็กเป็นอะไรเป็นนั่นหมดเลย
ครับ บางรุ่น บางรุ่นมันจะเป็นเบรกตรงนี้ครับ เป็น
เออ
ก้ามมาตรงนี้
เบรกก้ามปู แต่รุ่นก่อนๆจริงๆจะเป็นเบรกพวกนี้
ครับ เคยเห็น อ๋อ เบรกแบบนี้ฮะ
เขาเรียกเบรกจับกับฟรี
ครับ
กับฟรีลวดกับดุม
ดุม
กับดุมมันนะ
เบาะ
หลังมาถึงเป็นเบรกกับ
เบาะสปริง
กับไอ ตัวหนีบตัวหนีบมันก็สึกเร็ว
มัน มันตรงนี้มันจะไปนะครับเนาะ ตรงขอบนี้นะครับ
เออ นี่เป็นเป็นไอ รถตัวที่สมบูรณ์ที่สุดนะเขาเคยมาซื้อหมื่นสอง
อืม ครับ
เขาจะเอาไปไว้รีสอร์ทเขาไว้ถ่ายรูปผมบอก
<laughs> เขาจะไปแต่ง
ให้ไม่ได้
อะไรนะครับ
กำปั่นหีบเขาเรียกกำปั่น เป็นหีบสมัยนั้นเขาประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อจะล็อกทำอะไรต่ออะไรใส่ของตัวนี้เป็นตู้เซฟ เหมือนปัจจุบันนะเขาจะล็อกใส่เวลามีเงินมีทองก็จะใส่ตรงนี้เป็นตู้เซฟ นะ ได้มาจากสมัยปู่ นะ
แล้วก็ล็อกตรงนี้
เออเขาล็อกมีใส่กุญแจใส่อะไร นะพวกนี้ครับ
โอ้เตารีดเยอะ ชอบสะสมเตารีดเลย
ครับ
มีแท่นรอง
ตอนตอนรีดผมเยอะอยู่ใน
อืม
บางคนบอกขอซื้อขออะไรต่อ ก็บอกว่าถ้าผมใจอ่อนหมดแล้วไม่เหลือหรอกผมไปหามาไม่ได้เอาไว้ขายเนี่ยอย่างพวกนี้ครับเนี่ยเห็นไหมครับเป็นที่ตีรองเท้าภูมิปัญญาไทยเอารองเท้าใส่เข้าไปตีหงายมันจะหงายขึ้นมานะมันจะหงายขึ้นมาเป็นพวกนี้มันจะมี ตัวเล็กตัว กลมตัวใหญ่นะ เขาทำนะนะ เตารีดรุ่นนี้จะใช้กับพวกร้านตัดผ้าครับ ร้านตัดผ้า เขาเอาใส่แล้วมันมีท่อออกมันจะอยู่ได้นาน
อันนี้รูอะไรครับ
ไฟไฟติดรูระบาย
อ๋อ
ระบายความร้อนไง
เอาใส่ถ่าน
ไฟ ใส่เปิดฝาครับแล้วก็ใส่ถ่าน
อืม
แล้วร้านตัดผ้าสมัยก่อนเขาเวลาตัดไปต้องรีดจีบรีดอะไรทับกันเข้ากันนะครับ ไอ้พวกนี้ก็อ่านะ
เฮ้ยติด
นั่นถังตวงนี่ไฟ
ไฟติด
ตะเกียงเจ้าพายุเป็นไส้นะครับแต่นี่เราใส่
มีมีไฟด้วยเนี่ยนะ
ไส้เทียม
<laughs>
นี่เป็นถังน้ำมันของทหารถังเก่า
เห็นพวกรถจิ๊บรถอะไรเนาะ
หาไม่ได้รถจี๊ปเขา
ครับ
ซื้อไปใส่
อืม
ไอ้ไอ้นี่หลังแย่งหลังอูฐนะนะ ผมเริ่มสะสมมาแต่ ปี สองพันห้าร้อยสิบหก ปีผมบรรจุ นะแล้วก็มีผู้จิตศรัทธามาให้ขอรับบริจาค จัดซื้อเพิ่มเติม
ซื้อเพิ่มเติมนี่ส่วนมากไปหาซื้อที่ไหนครับ
มันไปเจอเขา
อ๋อ ไปเจอไปเที่ยวไปอะไรก็เจอก็ชอบก็เลยซื้อมา
ไปเจอก็เอ้า มันมันไม่เชิงซื้อเขาจะให้เราเราแลกเอา
อ๋อ
ซื้อหมูให้เขามั่งเอาอย่างตะเกียงเจ้าพายุใช้ไหมไม่ใช้ผมขอซื้อร้อยหนึ่งแบบนั้นเดี๋ยวนี้มัน สมบูรณ์นี่สี่พันละ
ใช่ครับใช่
ตะเกียงเจ้าพายุ เขาเรียกหม้อข้าวนะครับหม้อ ข้าวแล้วก็เอาเอา เอาไปหมักหมักแล้วก็จะ หมักแล้วก็ทำนั่นได้ครับนะ
ทำอาหารได้
เป็นข้าวเป็นขนมจีน
เสียงโบราณจ้า
นี่นี่จับกล้อง
ไม่เสียงโบราณจ้า
อ่าเดี๋ยว อาจารย์จะเปิดให้เบิ่ง
อันนี้เป็นของ เริ่มสมัยใหม่แล้วที่เขามาลำมาใช้กันนะอ่านะ นะนี่ก็เปิดใส่เครื่องเสียง
เปิดตรงไหน
เป็นสมัยเกือบปัจจุบันแล้วแต่ ปัจจุบันเป็นไอ้
มันอะไรอ่ะ
แผ่นเสียงของอาจารย์ครับ
นี่เห็นไหมมามาครับ นะ
อืม
ตัวนี้
เกรซ channel ไป
สมัยก่อนเขาจะเอาไปลำขอข้าวนะ ไปลำขอข้าว
อ่ะหนึ่งสองสาม
ลำขอข้าว
เกต
นะเขาจะมีหมุนลาน
พูด
หมุนลานแล้วก็ลำได้สองสามเพลงก็เอามาลำแล้วก็พวกนั้นจะเอาข้าวมาให้กันคนละถังสองถัง
แผ่นเสียงโบราณ
นะ แต่
จักรยานโบราณด้วยนะครับอาจารย์
ฮะ
จักรยานโบราณ
จักรยานโบราณเดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายตัวนอกดีกว่า ตัวนอกอยู่ชัดเจน
อืม
เขาใช้ หน่วยงานไหนที่ใช้อยู่ สองอย่างนี้
อยู่สองอย่างนี้หน่วยงานมันเตารีดนี่ก็เลิกใช้กันแล้ว เหลือแต่หน่วยงานตำรวจใช้อยู่ เตารีดกับไถ
อ๋อโอเคครับเข้าใจครับเข้าใจ
เหลือเหลือหน่วยงานเดียวที่ยังใช้อยู่ นี่นี่เขาพูดกันเล่นๆนะ
<laughs> ครับ
เออเขาเรียกศพไถ
อ๋อ
ศพไถสำหรับที่จะพลิกพลิกดิน
ศพไถ
แต่โบราณเขาจะเอาถือว่าเอาฝังไว้บ้านหรือเอาเป็นเครื่อง เครื่องรางของขลัง คนเขาจะมาคิดปล้นของเราพอมาข้ามมาผมมาฝังไว้ข้างทางนะครับ คิดจะมาปล้นมาจี้คิดใหม่ละโอ้ไม่เอาแล้วนะเขาเรียกพลิก พลิกความคิดพลิกอะไรหมดนะ
อ๋อ
นะเขาจะ
อ๋อโอเค
ใช้แบบนั้นนะเนี่ยเขาจะหาซื้อกันมากครับศพไถนะ
ก็ เออ
ตัวเนี้ยเขาซื้อกันพันกว่าบาทนะไถจะมีเยอะแต่แต่แต่มันจะไม่ค่อยมีศพไถตัวนี้ นะเขาเรียกศพไถตัวนั้น เอาเป็นตัวที่จะไถดินเข้าไปนะ